สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ มื้อนี้มื้อโชคมื้อหมานนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะมาย้ำให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอฟซีก็ถามเข้ามาหลายนะครับ บ่าวเฒ่าฝันย้ำบ่นะครับท่านผู้ชม จั่งมาฟังนำกันนะครับ ที่บ่าวเฒ่าฝันนะครับ ที่ลงให้เอฟซีท่านผู้ชมนะครับ ที่ฝันว่าขับรถนะครับ ไปชนมอเตอร์ไซค์นะครับ จอดอยู่ข้างทางพี่น้อง สองคันนะครับ มอเตอร์ไซค์ไปจอดอยู่ข้างทาง ที่บ่าวเฒ่าฝันที่ลงให้ท่านผู้ชมนะครับผม มอเตอร์ไซค์สองคันขับไปชนนะครับ รถบ่าวเฒ่านี่ทางหน้านี่พังเลยพี่น้องนะครับ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์นี่บ่เป็นหยังนะครับ ที่บ่าวเฒ่าลงให้ แล้วก็ยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นเทิงรถนะครับ ว่าจะไปซ่อม เอาไปซ่อมให้เขาเจ้าในความฝันนะครับ เลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์คือ 503 กับ 193 นะครับ ที่ลงให้ 503 กับ 193 ทะเบียนรถบ่าวเฒ่า 5550 นะครับ บ่าวเฒ่าบ่ได้ตัดให้ 55 นะครับ 50 นี่ก็พอดีตรงกับทะเบียนในความฝันมอเตอร์ไซค์ 503 นะ งวด 903 ก็ถือว่ามาถึง 3 ตัว มาถึง 90 มาถึง 2 ตัวนะพี่น้องเนาะ หลังงวดที่ผ่านมาบ่เข้านะครับท่านผู้ชม ทางความฝันนะพี่น้องเนาะ ฝันย้ำอยู่ท่านผู้ชมนะครับ ฝันย้ำอยู่ ฝันคืนก่อนดอกพี่น้อง คืนวาน ฝันคืนวาน ฝันคืนวาน โอ้ พี่น้อง ฝันคักอยู่เด้ ฝันคักอยู่นะครับ ฝันย้ำนะครับ ฝันว่าหนอนพี่น้อง หนอนไต่เต็มขา ไต่เต็มกางเกงนะครับ ส่งนะครับ ใส่กางเกงนะครับผม นะครับ หนอนไต่เต็มขา ไต่เต็มกางเกง จนตกใจท่านผู้ชมนะครับ ในความฝัน มีแต่หนอน หนอนตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง ไต่เต็มขา ไต่เต็มกางเกง ไต่เต็มส่งนี่พี่น้อง ใส่ มีแต่หนอนไต่เต็มขานะครับ มีแต่หนอนไต่เต็มขา ไต่เต็มกางเกงนะครับ ในความฝันจนผวาจนขนลุกพี่น้อง ไต่ โอ้ มีแต่หนอนนะครับ ไต่เต็มขา ไต่เต็มขาเลยท่านผู้ชมนะครับ หนอนมีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ จั่งว่าฝันย้ำ คืนวานนี่พี่น้อง คืนวานนี่ ฝันคืนวันที่ 14 พี่น้อง ฝันคืนวันที่ 14 ฝันย้ำคืนวันที่ 14 นะครับ ฝันว่าหนอนนี่ไต่เต็มขา ไต่เต็มส่ง ไต่เต็มกางเกงนี่พี่น้อง มีแต่หนอนตัวใหญ่ๆ จน โอ้ บ่าวเฒ่าจน โอ้ นะครับ จนขนคิงลุก จนขนลุกพี่น้อง นะครับ จนขนลุก จนขนลุก มีแต่หนอน มีแต่หนอนตัวใหญ่ๆ ท่านผู้ชม โอ้ นะครับผม นี่แหละ ฝันย้ำ จังว่าสาธุนะครับผม เพิ่นว่าฝันแบบนี้ ฝันดีบ่หรือจังใดนะครับ ก็จะย้ำนะครับ ย้ำชุดที่ลงให้เลยพี่น้องนะครับ แล้วก็เน้นชุดที่บ่าวเฒ่าได้ลอตเตอรี่ไว้หลายนะครับท่านผู้ชม ฝันย้ำจังซี่แหละท่านผู้ชม หนอนไต่เต็มขา หนอนมีแต่ตัวใหญ่ๆ ไต่เต็มขา ไต่เต็มกางเกงนี่พี่น้อง ไต่เต็มส่งนี่ หนอนเต็ม หนอนมีตัวใหญ่ๆ ท่านผู้ชม ป๊าด ในความฝันจนย้านจนผวาพี่น้อง มันหนอนหลาย มีแต่หนอนตัวใหญ่ๆ นี่แหละครับ ฝันย้ำ ฝันย้ำคัก แล้วก็มาฝัน เมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่พี่น้อง แต่ว่าฝันบ่โดนดอก เมื่อคืนนี่ฝันแค่ว่าคน ฝันเห็นคนหลายหลายพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝันเห็นคน คนหลายหลาย คนมาหลายอีกแล้ว คนมาเต็มพี่น้อง ฝันเห็นคนหลายเมื่อคืนนี่ แต่ว่าฝันแป๊บเดียว ฝันคนมาหลายเมื่อคืนนี่นะครับ ฝันส่ำนี้ แต่ว่าไอ้ฝันคืนวันที่ 14 นี่พี่น้อง ฝันคัก ฝันจนย้านนะครับ จนย้านนะครับ มีแต่หนอนพี่น้อง มีแต่หนอน หนอนเต็มขาพี่น้องนะครับ ในความฝัน ฝันว่าได้ใส่กางเกง ใส่กางเกงพี่น้อง ใส่กางเกง ใส่ส่งล่ะ ใส่มาแล้วก็ เอ้า คือเป็นอีหยังติดอยู่ขาพี่น้องนะครับ ก็เลยเบิ่ง ผันมีแต่หนอน หนอนเต็ม ไต่เต็มส่ง ไต่เต็มกางเกงนี่แหละ ไต่เต็มขา นี่แหละครับ ความฝัน แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันแค่ว่าคนมาเต็มพี่น้อง ฝันเห็นคนหลายเมื่อคืน ฝันเห็นคน โอ้ คนมาหลาย ครับ คนมาหลาย คนมาเต็ม นะครับ แต่ว่าไอ้ฝันเห็นหนอนพี่น้อง จนย้านนะครับ มันหนอนหลาย ไต่เต็ม ไต่ยัวเยียยัวเยียเต็มขาพี่น้อง ไต่เต็มขา ไต่เต็มส่ง มีแต่หนอนตัวใหญ่ๆ นี่แหละ นะครับ ที่บ่าวเฒ่าลงให้ท่านผู้ชมนะครับ 503 นะครับ กับ 193 ที่ว่าฝันว่าขับรถไปชนมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นเทิงรถว่าจะไปซ่อมให้เพิ่น แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เพิ่นบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ในความฝันน่ะ มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างทาง รถบ่าวเฒ่าขี่ไปชนนะครับ แต่ว่าข้างหน้ารถบ่าวเฒ่าหน้าเพิ่นพังหมด หน้าเพิ่นยุบ หน้ารถนะ ทะเบียนรถบ่าวเฒ่า 5550 นะครับ คนก็ฝันเกี่ยวกับบ่าวเฒ่าหลายพี่น้อง นะครับ บ่าวเฒ่าลงให้ 503 นะครับ เพราะว่าทะเบียนรถเห็นชัด ทะเบียนมอเตอร์ไซค์นะ กับทะเบียน 193 นะครับ บ่าวเฒ่าตัดให้มี 03 50 53 นี่แหละชุดเน้นชุด 503 นี่แหละ แล้วก็ 193 93 31 19 นะครับ บ่าวเฒ่าก็ลงอายุบ่าวเฒ่าให้นำนะครับพี่น้อง อายุ 46 ย่าง 47 นะครับ เกิดวันที่ 31 เด้อพี่น้องเด้อ 31 ก็ตรงกันนี่ ตรงกันกับชุดตัด 193 นี่พี่น้อง 31 นะครับ มักอยู่เด้ครับ 31 นี่ก็ได้นะครับ ติดไว้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ฝันย้ำจังมาท่านผู้ชม โอ้ย จนย้าน ฝันจนย้านนะครับ มีแต่หนอนนะครับ ไต่เต็มขา ไต่เต็มส่ง ไต่เต็มกางเกงนี่พี่น้อง หนอนโตใหญ่ เอานะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าก็จะย้ำชุดของยายอ้วนนะครับ พี่สาวนะครับ ความฝันพี่สาวนำ แล้วก็เลขธูปนำเด้อท่านผู้ชมเด้อ เลขธูปนี่บ่าวเฒ่าจุดคืนวันพระใหญ่นะครับ จุดได้ 334 นะครับ หรือ 433 บ่าวเฒ่ากันเลข 3 เป็นเลข 8 นั่นคือ 884 นะครับท่านผู้ชม เลขธูปก็ตัด 43 กับ 33 แล้วก็ 84 กับ 88 นะครับ บ้านเลขที่บ่าวเฒ่า 48/4 นะ มื้อคืนฝันอยู่พี่น้อง ฝันหังบ่โดน ฝันเห็นคนหลายพี่น้อง คนเต็ม มีแต่คน แต่ว่าฝันเห็นคนหลายมื้อคืนนี่นะครับ แต่ว่าคืนก่อน คืนวาน คืนวันที่ 14 นี่ ฝันคักพี่น้อง ฝันคือเรื่องจริงเลย ฝันเหมือนจริงพี่น้อง ฝันว่าได้ใส่กางเกงนะครับ ใส่กางเกงนะครับ ใส่มาแล้วเป็นคือหยังอยู่ในขาท่านผู้ชมนะครับ เปิดเบิ่งมีแต่หนอนเต็มหมดเลยสองขานะครับ หนอนตัวบักใหญ่ไต่เต็มขา ไต่เต็มกางเกง นั่นแหละท่านผู้ชม จังว่าฝันคือฝันคักแท้จนย้านนะครับ ในความฝันจนย้านจนขนลุกพี่น้อง เพราะว่าหนอนมีตัวใหญ่ๆ ไต่เต็มขา ไต่เต็มส่ง ไต่เต็มกางเกงนี่แหละ เอานะครับ จังไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ก็จะย้ำให้ชุดที่ลงให้นี่แหละท่านผู้ชม หนอนไต่ขาจะบ่ 51 บ่ นะครับ มักบ่ 51 <laughs> นะครับ ผู้ชายนำ 5 นะครับท่านผู้ชม เอาเพิ่มให้กันให้เอฟซีนำนะพี่น้องเนาะ 51 นะพี่น้องเนาะ หนอนไต่เต็มขา บ่าวเฒ่าจะกัน 51 ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม หาผู้ใดมัก <laughs> 51 นะครับ อันนี้ตีความฝันนะครับ ตีความฝัน หนอนไต่ขาพี่น้อง บ่าวเฒ่าผู้ชายนำ 5 หนอนนำ 1 ตีใส่ 51 ให้นำนะครับ หาผู้ใดมักท่านผู้ชมนะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งนำกันนะครับ เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าฝันเด้อพี่น้องเด้อ 16 มิถุนายน 2568 นะครับ งวด 903 มา 309 นะครับผม 90 มา 09 นะครับ งวดที่ผ่านมาบ่เข้า <coughs> เอางวดนี้พี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่ามีเพิ่มคือ 51 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เพิ่มให้ 51 นะครับ ฝันว่าหนอนไต่เต็มขาพี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่านำ 5 หนอนนำ 1 ก็เลยเพิ่มให้ 51 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ชุดที่บ่าวเฒ่าลงให้นะครับ 503 นะครับ 503 กับ 193 นะครับ เน้นกันนี่แหละครับท่านผู้ชม ชุด 503 นะครับ 03 50 53 นะครับ ชุดเน้นนะครับ ชุดนี้ที่ได้ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ก็ได้ไว้หลายอยู่พี่น้อง 503 193 ก็ได้ไว้หลายนะครับ 50 ก็ได้ลอตเตอรี่ไว้หลายอยู่พี่น้องนะครับ ชุด 503 บ่าวเฒ่าตัดให้ 03 50 53 กลับตัวด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 193 ก็ตัดให้ 93 31 19 31 ตรงกับวันเกิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อายุบ่าวเฒ่า 46 ย่าง 47 นะครับ หาเอฟซีถาม บ้านเลขที่ 48/4 เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่ามีเพิ่มคือ 51 นะครับ อันนี้คือเพิ่มนะครับ ฝันว่าหนอนไต่เต็มขานะครับ เอานะครับ มีเพิ่มคือ 51 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ มีเพิ่มให้ 51 เอาพี่น้องนะครับ ถ้ามักถ้าชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะเหลือบ่พี่น้องนะครับ นะครับ บ่มักบ่เป็นหยัง ท่านผู้ชมเบิ่งซื่อๆนะครับ เลขธูป นี่ครับ เลขธูป 334433 นะครับ บ่าวเฒ่ากัน 3 เป็น 8 ให้นำเป็น 884 พี่น้อง ตัดกับ 43 33 84 88 ได้พี่น้องเด้อนะครับ เลขธูป ย้ำเอฟซีความฝันนะครับ มื้อนี้มีเพิ่มให้คือ 51 นะครับ มีเพิ่ม 51 เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ มีเพิ่มให้ 51 ฝันว่าหนอนไต่ขา นะครับ แคปหน้าจอพี่น้อง แล้วก็ความฝันพี่สาวนะครับ ความฝันพี่สาวท่านผู้ชม นี่นะครับ ยายอ้วน ฝันว่าได้ใส่บาตรพระธุดงค์นะครับ เพิ่นบอกว่าจำเอาเด้อว่าซั่น 147 นะครับ เพิ่นว่าฝันคักอยู่เด้ พี่สาวบ่าวเฒ่านะครับ 147 นะครับ เพิ่นว่า แต่ว่าพี่สาวมักพี่น้อง พี่สาวเพิ่นมัก 97 เด้องวดนี้ เพิ่นว่ามัก 97 เด้อ บ้านเลขที่เพิ่น 19 นะครับ บ้านเลขที่ที่เพิ่นอยู่กับลูกสาว บ้านเลขที่ 19 อายุพี่สาว 57 นะครับ แต่ว่าเพิ่นเน้น เพิ่นว่าฝันได้คัก คือว่าพระธุดงค์บอกจำเอาเด้อว่าซั่น 147 ตัดให้ 14 17 47 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ความฝันพี่สาวนะครับ ความฝันนะครับ ความฝันบ่าวเฒ่านะครับท่านผู้ชม เอานะครับ แคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ พี่สาวเพิ่นก็ว่าฝันคักอยู่นะครับ เอานะครับ เดี๋ยวจึงพาไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ ช่วงบ่ายจังมาลุ้นรางวัลนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมานนะครับ ให้เฮงๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ